นะพยาปาทะหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ เราจะพบว่าจริงๆชีวิตที่ ไม่มีนิวรณ์หรือชีวิตที่เอาชนะนิวรณ์ กิเลสกางกั้น ไม่ให้บรรลุคุณงามความดีเนี่ย เป็นชีวิตที่ก่อให้เกิดความแจ่มใส เป็นชีวิตที่ก่อให้เกิดความสุขอย่างแท้จริง โยมต้องคิดนะว่าแต่ละวันแต่ละวันของชีวิตเนี่ย คือแต่ละวันแต่ละวันแห่งการตัดกิเลส อย่าไปคิดนะว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตประกอบคุณงามความดีนะ หลีกหนีความชั่ว แล้วก็ตายจากไป ไม่พอหรอกพุทธศาสนาเนี่ย มีอะไรที่เหนือกว่าดีกว่านั้น นั่นคือ การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว จากกิเลสราคีที่เข้ามาครอบงำอยู่ในจิตใจ พระพุทธเจ้าจึงให้คาถาพระพุทธศาสนาหรือหัวใจพุทธศาสนา3ข้อ อันประกอบด้วย 1. สัพพปาปัสสะอาการนังแปลว่า เว้นจากการทำบาปทั้งปวง 2. กุศลสู้ปสัมปทาแปลว่า ทำกุศลให้ถึงพร้อม 3. สจิตตประโยทปนังแปลว่า ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ขาวรอบ หมดสิ้นจากกิเลสโดยประการต่างๆอาตมาก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนพ้องพี่น้องแต่ละผู้แต่ละคน ไปสู่การตามดูตามรู้กิเลส ไปสู่การดับกิเลส ไปสู่การตัดกิเลส โดย หลักการปฏิบัติก็คือเราจะต้องใช้วิธีปฏิบัติตามหลักมรรคองค์8คือหมายความว่ามีกิจกรรมทางกาย ทางวาจาแม้ที่สุดทางใจ กำหนดรู้เต็มร้อย ในผัสสะ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัส ใจกระทบอารมณ์ มีความเป็นปกติ ตามอ่านตามดูตามรู้อารมณ์อาการที่เกิดขึ้นในจิตของเรา ถ้าเป็นอารมณ์กิเลสเราก็รู้ เป็นอารมณ์ปกติธรรมดาที่ไม่มีกิเลสเจือปนเราก็รู้ และพยายามจัดการกับกิเลสที่เกิดขึ้นในจิตของเรานะ อย่าง ฉลาด ด้วยสติและปัญญา งดงามสามล้อถีบไม่รีบเร่ง ต้นไม้ใหญ่ยังเก่งหน้าเกรงกริ่ง ความร่มเย็นยืนหยัดไม่ตัดทิ้ง พึ่งพิงชีวิตพอเพียงหลบเลี่ยงภัย คนเฒ่าชะแรคนแก่ชราคนน่ารัก ถ้ารู้จักเข้าวัดเข้าวา คนน่านับถือ กงล้อมนตราแห่งภูฏาน เมื่อผ่านมือ เปรียบก็คือหมุนสืบต่อกงล้อธรรม มองขุนเขาเห็นมั่นคงดำรงเขต ด้วยฤทธิเดชแห่งภูเขา ทุกเช้าค่ำ สอนให้คนมิไหวโยกต่อโลกธรรม ลาภยศสุขสรรเสริญสัมเป็นธรรมดา เมื่อมุ่งมองซองโสภาเรียกว่าวัด และเป็นวังไปตามถนัดนั่นแหละหนา วัดเป็นถิ่นสงบสงัดแบบวัดแบบวา วังเป็นถิ่นพระราชาข้าราชการ เมื่อครั้งเดินทางไปสู่ประเทศภูฏาน มีผู้ใจบุญท่านหนึ่งมักแสวงหาความสุขด้วยการให้อาหารแก่สุนัข มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า หมาที่ประเทศแห่งนี้ดูจะมีความสุข เพราะไม่แย่งอาหารกันกินจนถึงกับต้องกัดกัน